บทที่ 159 ผู้พิมพ์คำทำนาย การคาดเดานี้ไม่ไร้เหตุผล กู่จือซางมีดวงตาคู่หนึ่งที่สามารถมองผ่านวิญญาณชั่วร้ายได้ ภายใต้สมมติฐานนี้ แม้ว่าวิญญาณของเหอเจ้าเซิงสามารถเดินทางผ่านอินเทอร์เน็ต และใช้ช่องทางการสื่อสารของโลกเสมือนเพื่อควบคุมชีวิตได้ แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ ครั้งแรกที่เธอเห็นคำทำนายเรื่อง บันทึกการทำนายที่เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต กู่จือซางได้ค้นพบวิญญาณชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่หลังคำทำนาย เป็นเพราะพลังงานที่ส่งผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ ผู้คนที่อยู่ในวงสนทนาและงานรื่นเริง จึงไม่สามารถค้นพบได้ว่าอารมณ์มุมมอง ความคิดและแม้แต่สภาพจิตใจของพวกเขากำลังถูกอ่าน หลังจากไปที่สถาบันวิจิตรศิลป์เฟิงเฉิง และเห็นวอเทคที่วาดโดยเหอเจ้าเซิง กู่จือซางก็ยืนยันการคาดเดาของเธอ เธอถามว่า บุคคลสองคนที่เสียชีวิตภายนอกนั้น มีลักษณะอย่างไร สมาชิกของกลุ่มวิญญาณกล่าวว่า คนที่อายุมากกว่ามีตัวตนที่ชัดเจนและเป็นพ่อของไหหมิง ส่วนคนที่อายุน้อยกว่านั้นตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ ในขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำหน้าที่ตรวจสอบร่องรอยนอกบ้าน ได้ส่งเสียงของเขาและพูดว่า ตัวตนของผู้เสียชีวิตอีกคนได้รับการยืนยันแล้ว ชายหนุ่มที่ถูกแทงตายโดยไหหมิง เป็นญาติห่างๆของตระกูลไห เขาชอบเก็งกำไรในหุ้นและทำให้ทั้งครอบครัวของเขาล้มละลาย สันนิษฐานว่าเขาได้ยินข่าวว่าไหหมิงได้รับรางวัลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาติดต่อพ่อไหและพูดถึงการมาเยี่ยม แต่จริงๆแล้วเขาต้องการมาเพื่อยืมเงิน ใครจะคิดว่าภายใน10 นาทีจากบ้านของไหหมิง เขาจะถูกแทงตาย ตำรวจพึมพำ ไหหมิงผู้นี้ไม่มีแรงจูงใจที่จะฆ่าพ่อและญาติของเขา ที่เขาเคยพบหน้ากันแค่2 ครั้งเลย อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการกู่ เพื่อนร่วมงานจากตำบลสวนก็ส่งข่าวเช่นกัน โดยบอกว่ามีการระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตอีก2 คน พวกเขาคือคณบดีคนเก่าและภรรยาของเขาแห่งสถาบันวิจิตรศิลป์เฟิงเฉิง จากผลการสอบสวนคนทั้งสองน่าจะถูกคุมขังในห้องโดยบุคคลที่ไม่รู้จัก ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พวกเขาลาผู้อำนวยการคนเก่า เวลานี้ตรงกับจุดเริ่มต้นของ บันทึกการทำนายที่ปรากฏบนอินเทอร์เน็ต หลังจากหยุดครู่หนึ่งตำรวจก็ถอนใจ หญิงชราป่วยหนัก และเธอเสียชีวิตในวันที่3ร่างของเธอถูกจอดไว้บนรถเข็นโดยไม่ได้เคลื่อนไหว และเธอไม่ได้ถูกทรมานใดๆก่อนเสียชีวิต สำหรับคณบดีเก่าเขาเสียชีวิตในบ้านในวันที่ 5 ของการถูกจองจำ คือเมื่อ 9 วันก่อน พิจารณาจากการตรวจร่างกายของเขาเขาถูกทรมานตลอดชีวิตของเขา ดวงตาของเขาถูกควักออกและลิ้นของเขาถูกตัด มือและข้อมือของเขาถูกมัดด้วยสายเคเบิล ปลายสายยาวทั้งสองเส้นลึกเข้าไปในเนื้อ และวางบนแป้นพิมพ์ เหมือนหุ่นกระบอก เวลาตายของผู้เฒ่าทั้งสองนั้นแม้ไม่นานนัก และศพก็เน่าเปื่อยอย่างมาก แต่ก่อนที่ตำรวจจะแง้มเปิดประตู เพื่อนบ้านรอบข้างก็ไม่ได้กลิ่นศพใดๆและไม่พบร่องรอยใดๆนี่เป็นหนึ่งในข้อสงสัย คอมพิวเตอร์ในบ้านยังเปิดอยู่เมื่อพวกเขาเข้ามา หลังจากตรวจสอบคอมพิวเตอร์โดยช่างเทคนิคของตำรวจ ก็พบว่า IP ผู้เผยพระวจนะซึ่งถูกซ่อนไว้ และค้นหาได้ยากคือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแปลกประหลาดที่สุด 14 วันก่อนคณบดีชราผู้เป็นที่นับถือถูกตรึงบนเก้าอี้หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ มือของเขาถูกรัด และเขาถูกควบคุมโดยสายเคเบิลเครือข่าย ให้เขาออกคำทำนายความตายทุกวัน แม้แต่คำทำนายความตายของเขาเองก็ออกมาจากใต้มือของเขา ใน9 วันหลังจากการตายของเขา ร่างกายของเขาค่อยๆสลายตัว แต่การทำนายบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้หยุดลง ปลายนิ้วที่เน่าเปื่อยวางกับแป้นพิมพ์ ทิ้งคราบเลือดที่แห้งและกระดำกระด่างไว้ นอกจากร่องรอยส่วนตัวของสามีภรรยาสูงอายุแล้ว ในบ้านก็ไม่มีบุคคลที่สาม ประตูหน้าต่างบ้านก็ไม่ได้เปิดมาครึ่งเดือนแล้ว ทุกอย่างพิสูจน์แล้วว่าสิ่งมีชีวิตที่สามในบ้านคณบดีเก่าไม่ใช่มนุษย์ ตำรวจเกาศีรษะของเขา การตายเป็นเรื่องแปลก กู่จือซางเล่นกับโทรศัพท์มือถือที่มีหน้าจอแตกอยู่ในมือ คว้ากำมือของหยางฉีที่ไม่สลายไปในฝ่ามือ เงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า อันที่จริงมันเข้าใจง่าย เหอเจ้าเซิงเป็นศิลปิน วิธีคิดและการแก้แค้นของเขานั้นไม่ธรรมดา แม้ว่าจะมีสื่อในการรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หากไม่มีผู้ให้บริการพลังงาน ก็ยากที่จะเผยแพร่วิญญาณชั่วร้ายออกไปอย่างกว้างขวาง เหอเจ้าเซิงแตกต่าง แต่ก็มีผู้ให้บริการสื่อสารที่ดีที่สุด ภาพวาเทค ภาพวาดที่ถูกขโมยโดยไหหมิง และได้รับรางวัลระดับโลกได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนทั้งหมดในเฟิงเฉิง อาจกล่าวได้ว่าเกือบทุกคนในเฟิงเฉิงได้เห็นงานนี้ที่เพิ่มเกียรติให้กับเมือง รอยประทับของภาพกระแสน้ำวนนั้นตราตรึงอยู่ในใจของพวกเขา อันที่จริงมันทิ้งร่องรอยของเหอเจ้าเซิงไว้ เหอเจ้าเซิงสามารถแนบพลังของเขาเข้ากับภาพวาดและเผยแพร่อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งผลต่ออารมณ์และสภาพจิตใจของผู้ชม หากเป็นกรณีนี้ มีคำอธิบายว่าทำไมคนตายเหล่านั้นถึงรู้สึกราวกับว่ามีใครอยู่รอบๆ พวกเขามีผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่รอบตัวขณะขับรถ การทำงานและใช้ชีวิตประจำวัน และเหอเจ้าเซิงสามารถไปหาพวกเขาผ่านทางอินเทอร์เน็ต เมื่อวิญญาณของพวกเขารู้สึกถึงการปรากฏตัวของผี รอยประทับที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของความทรงจำจะถูกกระตุ้น อาการประสาทหลอนความกลัว ความกังวลและอารมณ์อื่นๆ จะทำให้เห็นภาพที่แปลกประหลาดซึ่งไม่มีอยู่จริง ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ หรือหวาดกลัวจนเสียชีวิตกระทันหันจากกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือกระโดดจากตึกสูง การตายของอันมูเพื่อนร่วมห้องของเหอเจ้าเซิง ก็เป็นความบังเอิญที่ออกแบบมาอย่างดีเช่นกัน แมวที่ไวต่อสัมผัสทั้งห้าตกใจกับพลังหยินในภาพวาด ขมวดคิ้วด้วยความตกใจ กระโดดขึ้นไปบนระเบียง ปัดปูนปลาสเตอร์และกระถางต้นไม้ และหล่นลงมาฆ่าอันมู สำหรับการตายของไหหมิงและคณบดีเก่าก็เช่นเดียวกัน อดีตความฝันเชิงทำนายนั้น เป็นเพียงกับดักที่เหอเจ้าเซิงตั้งขึ้น เพื่อต่อต้านไหหมิงด้วยภาพหลอนและความฝัน ฉากที่ไหหมิงเห็นในความฝัน ภาพที่เขาเห็นทั้งหมดได้รับการออกแบบโดยมัน และมันจงใจให้ไหหมิงตกลงไปในกับดักและไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ และจิตใจเขาพังทลายลงหลังจากถูกเล่นงานหลายครั้ง ความเกลียดชังที่มีต่อคณบดีคนเก่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เช่นกัน ในมุมมองของเหอเจ้าเซิง คณบดีเก่าเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนและเป็นผู้นำวงการศิลปะของเซี่ยกัว เขาควรจะออกมาพูดแทนความอยุติธรรม แต่เขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับการแพร่กระจายของความชั่วร้าย เนื่องจากความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของเขาเอง เขาไม่เพียงแต่ปกปิดเรื่องนี้เพื่อไหหมิงเท่านั้น แต่ยังใส่ร้ายและขับไล่ตัวเองด้วย ดังนั้นเหอเจ้าเซิงจึงต้องการล้างแค้น มันควักดวงตาของคณบดีชราผู้ไม่รู้ถูกรู้ผิด ตัดลิ้นของอีกฝ่ายที่กลับคำสีขาวให้เป็นสีดำ และใช้มือของเขาเผยแพร่บันทึกการทำนาย เพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง มันตั้งชื่อบัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตนว่าทิเทีย หลังจากค้นหาโดยกู่จือซาง พบว่าในระบบเทพนิยายตะวันตก เทพีแห่งความยุติธรรมที่ถูกปิดตามีชื่อว่าจัสติเทีย เห็นได้จากรายละเอียดต่างๆว่า คำทำนายมรณะของเหอเจ้าเซิงถูกวางไว้นานแล้ว หลังจากฆ่าตัวตายและกลายเป็นผีที่ดุร้าย เหตุผลที่ต้องใช้เวลากว่า2 เดือนในการแก้แค้นชุดใหญ่ คือการหาโอกาสที่จะเชื่อมโยงศัตรูทั้งหมดเข้าด้วยกัน ผู้ชายคนนี้เกิดและตายด้วยศิลปะ แม้แต่การแก้แค้นก็เหมือนศิลปะการแสดง แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังการแก้แค้น กู่จือซางลดสายตาลง จ้องมองที่หน้าจอโทรศัพท์ที่กระพริบเล็กน้อยและหายไป ในบรรดาข้อมูลที่เหอเจ้าเซิงโพสต์บนอินเทอร์เน็ต เพื่อจุดไฟคือการมีอยู่ของเทพเจ้า ภายใต้การพูดเกินจริง ผู้เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ต ก็เริ่มเชื่อในพระเจ้าที่ไม่ชอบธรรมองนี้เช่นกัน ไม่รู้ว่าพลังแห่งความเชื่อที่บิดเบี้ยวนี้แพร่กระจายไปในความมืดมากเพียงใด และมันพัฒนาไปถึงระดับใด หากทั้งหมดนี้เป็นหมอกดำเพื่อส่งเสริมอิทธิพลของเทพชั่วร้ายอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับวิญญาณชั่วร้ายและอารมณ์ด้านลบ กูจือซางสามารถสงสัยได้อย่างสมเหตุสมผล ว่าโศกนาฏกรรมทั้งหมดที่เหอเจ้าเซิงพบนั้น เป็นการสมรู้ร่วมคิดของหมอกดำหรือไม่ เด็กอัจฉริยะคนนั้นเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งจริงๆเมื่อพิจารณาจากเหตุการณ์นี้ เมื่อเหอเจ้าเซิงวางกระเป๋าและภาพวาดไว้ในห้องทำงานของไหหมิงในวันนั้น ภาพวาดนั้นถูกม้วนอย่างดีและห่อด้วยแถบหนังวัว ไหหมิงไม่รู้ว่ามันเป็นภาพวาดที่น่าทึ่ง ทำไมวันนั้นเขาถึงหมกมุ่นมาก ทำไมหยิบภาพวาดนั้นขึ้นมา และเปิดกล่องแพนดอร่า หลังจากเหตุการณ์การลอกเลียนแบบเกิดขึ้น เหอเจ้าเซิงได้เขียนรายละเอียดที่ชัดเจนพร้อมเหตุผลและหลักฐาน แต่ในบรรดาผู้คนนับล้านในเฟิงเฉิง มีเพียงไม่กี่คนที่ปล่อยให้กระสุนพุ่งออกไปอีกครั้ง และพวกเขาทั้งหมดก็รีบดูถูกเขา พวกเขาโกรธจริงๆ พวกเขาแน่ใจหรือว่าเหอเจ้าเซิงกำลังโกหกและใส่ร้ายอาจารย์ของเขา และจะมีใครสักคนที่มีสำนึกในความยุติธรรมจริงๆ พวกเขาสมควรไปโรงพยาบาลที่พ่อของเขารักษาตัว เพื่อระบายความโกรธแค้นต่อชายชราที่ป่วยอยู่หรือไม่ ธรรมชาติของมนุษย์มีด้านมืดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความโลภของไหหมิง หรือความอิจฉาริษยาของอันมู พวกมันขยายใหญ่ขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในเมืองสายลมที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ การตัดสินของทุกคนได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย และทุกคนก็กลายเป็นฟันเฟือง หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกตามหาไหหมิง ก็กลับมาและบอกว่าไหหมิงเสียชีวิตแล้ว ที่ที่เขาตกลงมาโดยบังเอิญมีหนามไม้แหลมทิ่มแทงร่างกายของเขา ในขณะเดียวกันก็นำข่าวล่าสุด คุณกู่แนะนำให้คุณดูออนไลน์ กู่จือซังรับโทรศัพท์และพบว่าข้อความค้นหาที่ได้รับความนิยมระเบิด ภาพกระแสน้ำวน การลอกเลียนแบบ หลังจากคลิกที่รายการค้นหายอดนิยม โพสต์ยอดนิยมบนนั้นเป็นข้อความเกี่ยวกับการลอกเลียนแบบ ที่ออกโดยหลายฝ่ายในไมโครบล็อกของพวกเขาเอง มีเรื่องราวของตัวไหหมิง ของคณบดีเก่า ของอันมูและอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีวิดีโอ ในวิดีโอเป็นเวลาดึกแล้ว และไหหมิงสามารถมองเห็นได้ไม่ชัดเจนบนหน้าจอ ขณะหลับตาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัว และเดินไปมาราวกับว่าเดินละเมออยู่ในบ้าน มีเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวอยู่ในปากของเขา และเขาเอาแต่พูดว่า ฉันผิดแล้วฉันไม่ควรขโมยภาพวาดของคุณ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณ อย่าฆ่าฉันและฉันอยากมีชีวิตอยู่ ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อน มันเป็นการลอกเลียนแบบจริงหรือ เขาไม่ได้ตำหนิว่าเหอเจ้าเซิงก่อนหน้านี้หรือ ช่างชั่วร้ายจริงๆ เป็นไหหมิงขโมยภาพวาดของนักเรียน และกระทำด้วยวิธีต่างๆเพื่อใส่ร้ายนักเรียน ชาวเน็ตอย่างเราๆก็เคยถูกใช้เป็นปืนและฆ่าจิตรกรที่มีพรสวรรค์มาก่อน คนพวกนี้ไม่มีมโนธรรมแน่ๆ บังคับให้ยอมรับงั้นเหรอ ถ้าฉันจำไม่ผิดดูเหมือนว่าเหอเจ้าเซิงจะฆ่าตัวตาย แต่ทำไมไหหมิงถึงเรียกชื่อเขาในวิดีโอ เหอเจ้าเซิงฉันขอโทษคุณขอโทษด้วย จะไม่มีอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้อีกแล้ว สมาชิกในครอบครัวพูดในสิ่งที่น่ากลัว ฉันเพิ่งได้ยินจากเพื่อนในเฟิงเฉิงว่าหลายคนในนั้นตายจริง แล้วใครที่เข้าสู่ระบบบัญชีเหล่านี้ และใครเป็นคนโพสต์ข่าว จนถึงเวลานี้บันทึกคำทำนายที่ระเบิดในเมืองสายลม ไม่สามารถปกปิดได้อย่างสมบูรณ์ ชาวเน็ตให้ความสนใจกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ และความนิยมของข้อความที่เกี่ยวข้องในบันทึกก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ตำรวจพบโพสต์นิรนามอีกโพสต์หนึ่งบนเว็บไซต์ท้องถิ่น ซึ่งมีข้อความว่า คนที่6เสียชีวิตในความฝัน ไม่ต้องเดา นี่เป็นการอัปเดตบันทึกที่โพสต์โดยเหอเจ้าเซิงในบัญชีอื่น เมื่อมองดูโพสต์นิรนามที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สมาชิกของกลุ่มจิตวิญญาณก็กัดฟัน นี่หยามกันเกินไป เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ข้างๆถอนหายใจและพูดว่า เราแค่ทำความสะอาดที่เกิดเหตุก่อน คืนนั้นตำรวจเฟิงเฉิงรายงานความจริงของคดีลอกเลียนแบบอีกครั้ง โดยยืนยันว่าวอเทคเป็นภาพวาดของเหอเจ้าเซืองผู้ล่วงลับ และแก้ไขชื่อของชายหนุ่มที่ถูกทุกคนทุบตีทางอินเทอร์เน็ตเมื่อ3 เดือนก่อน ครั้งนี้ทุกคนบนอินเทอร์เน็ตต่างรู้สึกเสียใจต่อเหอเจ้าเซิง และรู้สึกเสียใจต่ออัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่ฆ่าตัวตายเนื่องจากความอัปยศอดสู ชาวเน็ตผู้ชอบธรรมหลายคนที่สาปแช่งเขา และแม้กระทั่งไปโรงพยาบาลเพื่อด่าว่าพ่อของเขาก็ถูกเลือกออกมาและประณาม บางคนทนแรงกดดันจากความคิดเห็นสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้ และเลือกที่จะขอโทษเหอเจ้าเซิง นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนมากที่ไม่สำนึกผิด ลบความคิดเห็นเดิมของพวกเขาและยกเลิกบัญชีของพวกเขา โดยคิดว่าพวกเขาสามารถหลบหนีการลงโทษจากความคิดเห็นสาธารณะได้ แต่ไม่รู้ว่าตนได้สั่งสมกรรมไว้และจะต้องชดใช้ไม่ช้าก็เร็ว ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ เจ้าหน้าที่ออกมาใช้กรณีของเหอเจ้าเซิงเป็นตัวอย่างทั่วไป และเรียกร้องให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่คิดอย่างพิจารณา เพื่อไม่ให้กลายเป็นการก่อความรุนแรงทางไซเบอร์ ในขณะเดียวกันรัฐบาลได้จัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจสำหรับกรณีที่คล้ายกันนับจากนั้นเป็นต้นมา จะดำเนินการปราบปรามความรุนแรงทางไซเบอร์อย่างจริงจัง แก้ไขพวกเกรียนบนอินเทอร์เน็ต บัญชีการตลาด และผู้ที่เผยแพร่ข่าวลือและเผยแพร่ข่าวเท็จในทุกๆรอบ สำหรับเรื่องของหมู่บ้านเทียนหยุนตำรวจก็ได้ให้รายงานทั่วไปเช่นกัน แต่พวกเขาใช้กองกำลังชั่วร้ายเป็นข้ออ้าง กรมตำรวจเฟิงเฉิง เมื่อเร็วๆนี้เมืองของเราถูกแทรกซึมโดยกองกำลังชั่วร้ายที่ไม่รู้จัก ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตหมู่บ้านมากกว่า100ชีวิต จากการสืบสวนพบว่ากองกำลังชั่วร้ายนี้ได้แทรกซึมเข้าไปในเมืองต่างๆโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทาง เพื่อเผยแพร่อันตรายต่างๆนานา ทั้งทางร่างกายและจิตใจ คาถาเพื่อสุขภาพและกระดาษยัน ได้ล้างสมองผู้คนมากมายและถึงกับทำให้พวกเขาฆ่าตัวตาย รวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงคำสาปดอกท้อ กลุ่มหลอกลวงกลุ่มที่รังแกศิลปินและอื่นๆโปรดลืมตาและระแวดระวัง และอย่าเชื่อในสิ่งที่ไม่ปรากฏชื่อและมีความพิสดารเหล่านี้ ความชั่วร้ายคำสาปคาถาแปลกๆคุณสามารถเพิ่มความระแวดระวังเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการรับรอง ปัจจุบันหลายเมืองได้จัดตั้งทีมสอบสวนพิเศษ เพื่อปราบปรามการแพร่กระจายของกองกำลังชั่วร้ายในจังหวัดต่างๆอย่างจริงจัง นอกจากนี้เราขอให้ประชาชนทั่วไปรายงานเรื่องนี้อย่างกล้าหาญด้วย ภายใต้คำเตือนของกู่จือซาง เจ้าหน้าที่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ ในที่สุดความศรัทธาแปลกประหลาดที่กระจายตัวในจังหวัดห่างไกลและล้าหลัง ผ่านช่องทางลับต่างๆได้ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายเร่งด่วนในที่สุด ตำรวจและกลุ่มวิญญาณกำลังทำงานคู่ขนานกัน ขุดลึกและสืบสวนจากแง่มุมต่างๆหลังจากการสืบสวนดังกล่าว ก็ค้นพบสิ่งที่เหลือเชื่อจริงๆแท้จริงแล้วความชั่วร้ายชนิดนี้ที่ไม่รู้ว่าเมื่อใดและที่ใด ออกมาแทรกซึมอยู่ในคนระดับล่างแล้ว ตลอดจนถึงนักธุรกิจระดับกลางและระดับสูงที่ต้องการชื่อเสียงและโชคลาภอย่างมาก กลายเป็นการได้รับความนิยมในบางพื้นที่เพื่อเชิดชูเทพเจ้าซู และถวายบรรณาการแด่เทพเจ้าซูเป็นการส่วนตัว มีผู้ศรัทธามากมาย นอกเหนือจากผู้เชื่อที่มองเพียงผิวเผินแล้ว ยังมีการแชทเป็นกลุ่มและเส้นทางศรัทธาที่แปลกประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆบนอินเทอร์เน็ตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่นเกมฆ่าตัวตายที่ระเบิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และคำสาปดอกท้อที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในช่วง2 ปีที่ผ่านมา แม้แต่สิ่งที่กูจือซางเคยเปิดเผยในรายการ กลุ่มแชทของชายหนุ่มที่ถ่ายทอดสดบนหลุมฝังศพ และยังมีกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์อีกหลายกลุ่ม เบื้องหลังทุกกลุ่มมีมือใหญ่ที่มองไม่เห็นซึ่งกระตุ้นความต่ำต้อย และความปรารถนาในฐานะมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ความโลภความเกลียดชังความริษยาตัณหา ทุกสิ่งที่โลกดูหมิ่นสามารถพบได้ในการแชทเป็นกลุ่มที่ซ่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ต จากนั้นทุกคนก็ตระหนักว่าจิตใจผู้คนแย่ลงเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และความใจร้อนบนอินเทอร์เน็ตก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อทราบเรื่องนี้เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้มีการสอบสวนและแก้ไขอย่างละเอียด ในไม่ช้าความชั่วร้ายประเภทนี้ก็กลายเป็นสิ่งต้องห้ามในอาณาจักรเซี่ย สำหรับกลุ่มและการสนทนากลุ่มต่างๆ ตำรวจทางอินเทอร์เน็ตและสมาชิกของกลุ่มวิญญาณ ก็ติดตามเบาะแสและปราบปรามพวกเขาได้หลายสิบคนในขณะที่บรรยากาศบนอินเทอร์เน็ตได้รับการชำระล้างอย่างมาก และมันก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แต่กูจือซางรู้อยู่ในใจดีว่า พวกเขายังไม่ได้ขุดรากถอนโคน ในวันที่เธอกำลังจะออกจากเฟิงเฉิง กูจือซางไปที่สาขาของเหยียนเฉิง หลังจากพักฟื้น 2-3 วัน อาการของชายหนุ่มก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขานิ่งคิดชั่วขณะเมื่อได้ยินสิ่งที่หลิงซูกังวล เกี่ยวกับวิธีจับเหอเจ้าเซิงที่หนีไปในเครือข่ายลวงตา หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่า ผมมีวิธี เมื่อได้ยินสิ่งนี้กูจือซางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คุณทำอะไรได้บ้าง เธอต้องการทราบวิธีจับเหอเจ้าเซิง แม้ว่าเธอจะมีอาการปวดหัวอยู่บ้าง สถานการณ์ของผีตนนี้ และมีความคล่องตัวสูงมาก แม้ว่าจะสามารถล็อกตำแหน่งจากหยินชี่ที่เหลืออยู่ได้คร่าวๆ แต่ก็ยากที่จะควบคุมในเครือข่ายและจับมันออกมา วิธีการจับผีด้วยเครื่องรางของขลังแบบดั้งเดิมนั้น เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเหอเจ้าเซิงไม่ถูกจับ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีความสามารถที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ และไม่ได้เป็นศัตรูมากนัก แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขาถูกเทพชั่วร้ายหลอกและล้างสมอง และจะช่วยเหลือปีศาจในการขยายอิทธิพลออกไป ด้วยการสนับสนุนดังกล่าว กองกำลังชั่วร้ายทุกประเภทยังคงสามารถส่งเสริมได้อย่างรวดเร็วบนอินเทอร์เน็ต ดังนั้นจึงไม่สามารถปล่อยให้เขาอยู่ได้ หลิงซูจัดสัมมนาหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ล้มเหลวในการหาวิธีที่เหมาะสมในการจับเหอเจ้าเซิง ต้นแบบของความคิดในปัจจุบันของกู่จือซาง คือการใช้เครื่องรางของขลังจำนวนมาก เพื่อสร้างรูปแบบที่หลากหลาย ก่อนอื่นให้ล็อกตำแหน่งโดยประมาณของเหอเจ้าเซิง และตั้งค่ารูปแบบขนาดใหญ่ในบริเวณใกล้เคียงโดยไม่รบกวนใคร หลังจากการก่อตัวถูกเปิดใช้งาน มันก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดทันที และค้นหาอีกครั้งเพื่อค้นหาเหอเจ้าเซิง แต่การก่อตัวแบบนี้ต้องใช้ความพยายามมาก แม้ว่าเธอจะถูกขอให้ก่อรูปแบบ แต่ก็ต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งเดือนในการเตรียมการ ซึ่งใช้เวลานานและเปลืองแรงมาก ไม่ต้องพูดถึงการตาหาวิญญาณ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เหยียนเฉิงก็เกิดแนวคิดที่แปลกใหม่ การใช้คาถาบางอย่างของคุณ คุณใช้เป็นคำพูดหรือ กูจือซาง ปกติก็ใช้ด้วยวิธีนี้ ตัวอย่างเช่นในมนต์เก้าอักขระ แต่ละคำคือคาถา และท่าทางของตราประทับคือการส่งเพื่อขับเคลื่อนพลัง และพลังของผู้ไร้คาถานั้นสำคัญที่สุด ทั้งสามสิ่งที่ขาดไม่ได้ เหยียนเฉิง ถ้าผมพยายามขอให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมสร้างระบบใหม่ และตั้งโปรแกรมคาถาที่คุณต้องการในระบบในรูปแบบของรหัส คาถาดังกล่าวจะยังคงเปิดใช้งานได้อยู่หรือไม่ กูจือซาง โค้ดคาถา การเขียนโปรแกรม นี่คือการพูดถึงวิทยาศาสตร์ในอภิปรัชญา และการทำจินไตในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอดูสับสนและลังเล พูดตามตรงฉันก็ไม่รู้ แต่จะลองดูก็ได้ ไม่ต้องพูดถึงเธอ ซึ่งเป็นคนสมัยเก่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน เกรงว่าแม้แต่ปรมาจารย์ที่ยังศึกษาอยู่ในนิกายจินไตตอนนี้ ก็ยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการผสมผสานที่มหัศจรรย์เช่นนี้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เหยียนเฉิงก็พูดว่า จากนั้นผมจะให้ทีมเทคนิคพยายามวิจัยและพัฒนา หากสำเร็จจริงๆผมจะสามารถอัปเดตระบบออนไลน์ทั้งหมดของแบรนด์อิเล็กทรอนิกส์ภายใต้เหยียนชิกรุ๊ป กูจือซางทำการค้นหา เพียงเพื่อพบว่าแบรนด์เครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดในเซีย ได้รับการลงทุนพัฒนาและผลิตโดยตระกูลเหยียน